ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ลงมาลงมา เออพี่พี่ที่ตอนรับครับ New Nuttawut นะครับวันนี้
อยู่พูดอีกแล้ว
วันนี้ เราจะมาเล่นสไลเดอร์ในหนองน้ำเกาะกลางนะครับ อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็คือรังที่เราจะเอามาเล่น กันในวันนี้ แต่ก่อนอื่น
ตัดก่อน
เราต้องตัดก่อนแบ่งให้มัน
นี่รังอะไรนี่
อันนี้เป็นรังของ ของคิก โอ้ตาย นี่ก็สนิมกินหมดแล้ว
คัตเตอร์
เอ้ย อืม
นี่นะครับเราจะเอานี้ไปสไลด์กันตรงนี้
เดี๋ยวต้องทำมันแบบเบะๆออกมาก่อน ครับนี่ก็เราแกะเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเรา มาลองกัน แต่ฝนไม่จะตกแล้วจะเล่นได้หรือไม่ เอาแบบนี้ดีไหม
เช็คก่อน กูว่าตกทั้งคู่เอา
เดี๋ยวเราต้องจัดที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพักให้เดี๋ยวพักให้นิดลงไปตรงนี้นี่
นู่นตรงกลางตรงกลางอ่ะ ตรงนู้น
เดี๋ยวผักเองเดี๋ยวผักเองอ๋อ รอก่อนรอก่อนให้กี่
โอ้โอ้โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาขึ้นมาก่อน เออนี่มันจะลงแล้วนะเนี่ย
เหยียบอยู่นี่
มันจะลงแล้วแค่นั้นแหละ
พร้อมยังนิดพร้อมยังพร้อมแล้วพี่นิวยังกูจะปล่อยพี่นิวลงไปแล้วนะเนี่ยเหยียบอยู่นี่ มึงมึงรอจับพี่นิวอ่ะ
ดักไว้ดักไว้เออดักดักดักตรงหน้า
ยังปล่อยนะไอ้นี่เร็วนี้
ทีทีที
เออไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป ไป
โอ้
ไอ้นี่มึงทำพี่นิวเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย พึ่งพึ่งพึ่งออกเลย
ฝนไม่ตกฝนไม่ตก
ดึงออกเออปากเลยปากเลย
ลองดู
เดลิดลงนี่เดลิด
ดูได้อยู่
ดิดลงไปไปดิดนั่งไปเดี๋ยวกูเหยียบลงไปให้
ได้ไหม
เออได้ได้ได้ไปไป
ไม่มันอืดมันเหนียวเลย
เออไม่เป็นไร
เดี๋ยวแล้วเหรอ
ลอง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 ดู ไหลไปดิไหลไป
ขาดหมดจะเร็วอ่ะโอ้ยขาดหมดเลย
เฮ้ย ผายแล้ว
เนี่ยลองดูพี่ลองดูดิ
ไม่ไป
พี่รู้จักฟิวเจอร์บัตกับพันบอร์ดไหม
รู้จัก ครับจากเมื่อวานที่เราเอามาแค่ลังเดียวครับวันนี้วันวันที่สองเราเอามา เอาลังมาอีกอันนึงแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดสองอัน
เรื่องของอะไร
เดี๋ยวเราจะตัด ลังนี้ก่อนนะครับ
พูด
ครับเราก็ตัดเรียบร้อยแบ่งเรียบแบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ คนนี้ลงไปก่อน
ตามฟิวเจอร์แบต อุ้ยเอกหมดไปเดียว ไป
จับดิจับดิจับจับแน่นๆจับแน่น ลงลงลง ลงเร็วไหม มันมันไม่ค่อยเร็วนะ
ลองดู หินตูดตูด ลุงนั่งหัวหินตามหินเลย นี่นี่ เป็นไงครับผู้ชม อ้าวพี่นิวอ่ะ พี่นิว พี่นิวลื่นกว่านั้นลื่นไหมพี่นิวลื่นไหม
เอา เดี๋ยวขึ้นไปไว้ขึ้นไป
โอ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้พี่ก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราจะผลักลงไปเลย
นี่ของที่เราจะกระโดดลงไป เฮ้ย ดูดูมันดูมัน
ผลักลงไปเลยครับ
โอ้ย ทะลก
ให้บิ๊บผลักดาดิลง อ่ะเดี๋ยว พี่ไปรอข้างล่าง พร้อมไหม พร้อมนะ จับแน่นๆจับแน่นๆ หนึ่งสองสามจับแน่นๆจับแน่นๆขึ้นมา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 อย่าโดดลง
ไป
พร้อมจับ เอาไหมเอาไหมอย่าเพิ่งโดด เฮ้ยทำไม เอาไหมเอาไหม นั่นแหละเออจากข้างๆแหละ ไป ลงมา
ทุกคนดูนะนี่ของผมแหกเลย
เอาเอายัง
หมดแล้วหายแล้ว นี่อีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่ครับทุกคนดู
พอไหม
ของ
พอไหมตอนนี้พอยัง พอยัง
อะไรแล้วแต่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะครับ ไม่ลงไม่ลง เจอกันครับผม